สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage 365 อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ได้อะไรมาใหม่แหละ ก็จะมาพูดถึงแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับที่เอ็ดอะ ชอบมันนานมาก แล้วก็แบบใช้เป็นแบรนด์แบรนด์เนมน่าจะเป็น ยี่ห้อที่ 2 เลยนะครับ ที่เริ่มใช้ high-end มานะครับ แล้วก็ เป็นกระเป๋าทำงานที่เอ็ด หิ้วไปทำงานทุกวัน เนื่องจากคุณภาพดีมาก แล้วก็ราคาไม่ได้สูงมาก แล้วก็ความทนทาน ทนมือ ทนตีน ทนแรงแบบหิ้วนงหิ้วน้ำหิ้วอะไรก็ได้ใส่แล็ปท็อปใส่อะไรก็ได้อะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่า เป็นแบรนด์ที่ชื่นชอบจริงๆอ่ะไม่ได้ชื่นชอบจากดีไซน์ตั้งแต่แรกเพราะว่ารู้สึกว่าดีไซน์มันแบบ คือแบรนด์เนี้ยเขาจะโดนแบบเหมือนสมัยก่อน journalist เขาจะเขียนแบบแซวว่าเหมือนประมาณว่า ugly chic อะไรอย่างเงี้ย ก็คือพูดถึงแบรนด์ Prada นะครับ ก็คือมันไม่สวยอะแต่ว่ามันก็มีสไตล์ มันอธิบายไม่ถูกอะแต่ว่าที่เอ็ดชอบ แบรนด์นี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนนั้นซื้อ มัน อยากได้ใบที่แบบว่ามันค่อนข้างจะเขาเรียกอะไรอะไม่ได้กรีดร้องชื่อออกมา และดูเรียบๆเป็นกระเป๋าที่ใช้ไปทำงานได้ทุกวัน แล้วมีน้ำหนักเบาก็เลยลองซื้อมานะครับใบนี้ เราจะมาเปิดให้ดูแล้วกันใบนี้ใช้มาเป็น 10 ปีแล้วทนมากไปทั้งไปเที่ยวทั้งไปทำงาน เวลาเอ็ดไปช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ตสมัยก่อนตอนมาอยู่เยอรมันแรกๆนะครับ ก็จะเอ็ดจะไม่ค่อยพกถุงซื้อโลกร้อนนะครับแล้วอยู่มาเป็น 10 ปีแล้วนะ แต่ว่าที่เยอรมันเนี้ยเขาไม่ให้ถุงพลาสติกหรือถุงกระดาษตั้งแต่เกิน 10 ปีขึ้นไป คือตั้งแต่เอ็ดอยู่เอ็ดจำตั้งแต่เอ็ดจำความได้ตั้งแต่มาอยู่ก็คือเขาไม่เคยให้ถุงพลาสติกเลยนอกจากเราซื้อที่ร้านเนาะตามร้านสะดวกซื้อ เพราะฉะนั้นการพกกระเป๋าอย่างเงี้ยไปอ่ะใส่ผักใส่ส้มมะเขือเทศใส่น้ำก็คือใส่จนแบบมันแน่นข้างในนี่คือจะบอกว่าข้างในมันขาดหมดแล้วนะ แต่ว่าโอเคเราไม่โทษกันเพราะว่าอันเนี้ยมันใช้งานแบบใช้งานหนักจริงๆอ่ะก็เลยแบบแต่ดูสภาพมันยังดูโอเคอยู่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นกระเป๋า work bag ที่เอาไปทำงานทุกวันเพราะว่ามันค่อนข้างจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าปิดอย่างนี้ก็ไม่มีใครรู้ใช่ไหมครับว่าเป็น Prada แล้วก็น้ำหนักเบาอย่างที่บอกแล้วก็ practical ก็เลยวันนั้นพอดีไปดูช่องแบ็คบอยนะครับของคุณเอกเขามารีวิวว่าโอเคกระเป๋าที่เขาใช้แบรนด์แรกก็คือ Prada เราก็แบบเฮ้ยกระเป๋า Prada เราใช้ทุกวันทำไมเราไม่เคยพูดถึงแบรนด์นี้ คือ Prada เขาเงียบไป 2-3 ปีแล้วล่ะ แล้วแบบว่าตั้งแต่ It Bag ที่ดังมาคอลเลกชันนั้นประมาณ 2014 2016 เนาะประมาณนั้นน่ะช่วงนั้นน่ะจะเป็น Saffiano ใช่ไหมครับที่เห็น ถ้าเล่นแฟชั่นอาจจะรู้ว่าโอ้โหกระเป๋านี้คือไปแบบคือปังเห็นทุกที่นะครับ แล้วก็ ตั้งแต่ปีที่แล้วมานะครับ 2019 มันก็จะมี re-edition แล้วก็ทำแบบพวกเขาเรียกพวก nylon bag ออกมาตุ้ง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 ในสื่อ media แล้วแบบจริงๆอ่ะมันไม่ได้สวยนะ เอ็ดมองแล้วแบบไอ้ Prada New Edition อ่ะมองยังไงก็ดูว่าไม่สวย แต่ว่ามันมีความเท่แล้วมันมีฟังก์ชันว่ะก็เลยแบบ <sighs> อู้
I did it again.
ก็ มองรุ่นนี้อยู่นะ bucket bag แต่ว่าคือเอฟไปใน store จริงๆอยากได้สีสดๆอยากได้สีชมพูอยากได้สีเหลือง และเคยไปดูแล้วแบบว่าตอนนั้นนะช็อปมันจะปิด แล้ว ก็ปิดโควิดไปเลย ก็เลยไม่ได้กลับไปอีกเลย แล้วพอไปดูอีกทีก็คือมันไม่มีแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยแบบแล้วใบเนี้ย จริงๆไอ้ใบที่เอสอยากได้เอสดู Vogue พี่ปืนนะครับ Stone Editor เป็น Vogue Editor Vogue Thailand นะครับเขาใช้ไอ้รุ่นประมาณอย่างเงี้ยแหละ แต่มันจะถูกกว่านี้รุ่นนั้นประมาณ 320 ยูโรเอง ชื่อว่ารุ่น Prada Nylon Pouch นะครับ มันเป็นเหมือน cosmetic pouch สีชมพูมันน่ารักมากเอ็ดก็เลยไปลองดู ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่ซื้อราคาก็ถูกมากอะไรเงี้ย แล้วก็ ก็แบบช่วงนั้นเหมือนอะไรเหมือนมีอะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยไม่ได้ซื้อก็ซื้อ แล้วพอตอนนี้จะซื้อแม่งก็ไม่มีขายแล้ว ก็วันนั้นมาดูในเว็บนะครับ เขาลดราคา 40% จากพันกว่ายูโรเหลือ 600 กว่า ก็จริงๆไม่ถูกนะ มันก็แพงกว่ารุ่นนั้นเท่านึงแหละ แต่ว่าฟังก์ชันมันเยอะกว่า อันนี้จะเป็นรุ่น Cat Baggage Bag นะครับ สี olive ขนาดค่อนข้างโอเคเลย ถ้าเพื่อนๆเห็น จากตัวเอสนะครับ เทียบกับตัวเอสก็ดูอันนี้มันเป็น first impression เราจะเล่าประวัติคร่าวๆของแบรนด์ Prada ก่อนเลยนะครับ แบรนด์ Prada ก่อตั้งมาแล้วประมาณ 100 กว่าปี 103 ปีนะครับ ใน 1 ปี 1913 ก่อตั้งโดยคุณมาริโอ ปราด้านะครับ ในปี 1913 ก็มีอายุประมาณ 103 ปีแล้วที่กรุงมิลานนะครับ ประเทศอิตาเลียนะครับ ก็ตอนแรกเขาขายเป็น leather shop ก็คือขายเครื่องหนัง แล้วก็ Exotic Animal Product ก็เหมือนล่ม แล้วมีแบบด้ามจับทำมาจากกระดองเต่าทำมาจากอะไรเงี้ย คือขายพวก Exotic Animal อะครับ แล้วก็ Import พวก English Steamer Truck ก็คือเหมือนพวกหีบใส่ของที่บ้านคนรวยไฮโซ แล้วก็แบบส่งวังอะไรประมาณเนี้ย ส่งแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไร truck อะครับ แบบเหมือนกระเป๋าเดินทางที่มันเป็น truck เหมือนหลุยส์ตองอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาสั่งมาจากอังกฤษ แล้วก็ทำเป็นแบรนด์ Prada เนาะแล้วก็ส่งเข้าวังเข้าพวกแบบคนที่แบบเหมือนพวก elite ของอิตาเลียนแล้วก็ของยุโรปเนาะก็จะใช้สั่งกระเป๋าสั่งหีบปราด้ามาใส่เดินทางใส่เครื่องถ้วยชามเวลาไปปิกนิกอะไรประมาณเนี้ยก็สั่งของปราด้าเขาก็จะมี reputation ด้านนั้นเนาะแล้วคุณ มาริโออย่างเงี้ยก็คือเขาเป็นเจ้าของในสมัยนั้นใช่ไหมครับ มันเป็น family business เนาะ Prada เขาก็จะมีความแบบค่อนข้างจะเป็นแบบ Italian man ก็คือแบบผู้หญิงทำงานไม่ได้หรอกอย่ามายุ่งกับ business นะครับพอ he ตายไป น้องสาวก็คือมูเซียพาด้านะครับ ก็step เข้ามาเลย แล้วก็ take over แบรนด์ไปตอนปี 1978 นะครับ ชีก็เป็นเจ้าของคนปัจจุบันน่าจะยังอยู่นะ เออ ชีก็เป็นคนที่ทำให้ปราด้าปังแหละ เออ ชีก็เข้ามาหีบเก็บของนะครับ แล้วเขาก็ discontinue ไปเลย ชีก็แต่งงานกับเหมือนเจ้าของบริษัท หนังที่มีชื่อของอิตาลีนะครับ ก็คือเป็นคู่กันแล้วก็ทำให้ปราด้าปังขึ้นมาในปี 1990 นะครับ ก็คือไอ้ไนลอนเนี้ย คุณมูเซียพาด้านะครับ เขาเป็นคนคิดค้น แล้วก็ introduce ในปี 1979 นะครับ คุณมูเซียเขาได้ inspiration มาจากผ้าที่คุณย่าของเขาอะใช้คลุมหีบที่เขาขายของไอ้พวกนั้นไอ้พวก truck ไอ้ English Steamer Truck อะครับ ก็เลยตอนแรกออกมาคนก็ไม่เข้าใจเนาะในสมัยนั้นในปี 80 เขาก็บอก เอ้า ผ้ากระเป๋าผ้าที่อะไรทำไมแพงจังอย่างเงี้ยก็ไม่ป๊อปเนาะแต่ว่ามันก็ take time อะครับ ก็ทำให้แบบอย่างเอสอย่างเงี้ยเอสดูก็แบบสวยประมาณเนี้ย เออ อันนี้เปิดมาก็งงนิดนึง คือยังไม่ได้เห็นของจริงเนาะ แต่ก็แบบเห็นมันลดราคา ก็เลยแบบลดต้องเกือบครึ่งหนึ่งก็เลยซื้อก็แบบนั่นแหละ กลับไปที่ประวัตินะครับ ชีก็เลย introduce ออกมาสรุปว่าอีไนลอนเนี้ยก็คือดังแล้วกลายมาเป็น signature เพราะว่าด้วยความคงทนและก็ความ practicality ของมันเนาะ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันเป็น ugly chic นะครับก็ทำให้แบรนด์เขาก็เริ่ม step up ขึ้นเรื่อยๆนะครับ Prada ตอนแรกอ่ะเขาก็ทำกระเป๋าเนาะแล้วก็ลองค่อยออกมาทำ Prêt-à-Porter แต่น้ำหอมรู้สึกว่าค่อยรู้สึกจะเริ่มทำในปี 2006 นะ ปีแรกคือแบบเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างจะแบบ ก้าวกระโดดนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนรุ่นของคุณมาริโอรุ่นของพี่ชายเขาเนี่ย ค่อนข้างจะ conservative แล้วก็แบบเอือยมากจนแบบคุณมูเซียกับสามีเขามา take over อย่างเงี้ยมันก็เลยแบรนด์เขาก็ step up แล้วก็ไปซื้อ Jil Sander ไปซื้อ Helmut Lang ไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยแบรนด์ที่เป็นอินเตอร์มากมาย แล้วก็ launch แบรนด์ใหม่ในปี 1992 ด้วย ถ้าเพื่อนๆรู้ว่าปาด้ากับมิวมิวมันคือบริษัทเดียวกันนะครับมิวมิวก็คือชื่อเล่นของคุณมูเซียพาด้านั่นแหละเขาก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อแบรนด์ก็จะมีความเด็ก มีความน่ารักกิ๊บเก๋ มีความแบบบ้า crazy มากกว่าปาด้าเนาะคือถ้าใครชอบปราด้าก็น่าจะชอบมิวมิวเพราะว่ามันเป็นโรงงานผลิตเดียวกันนะครับเอ็ดเคยไปโรงงานเขามาแล้ว ก็ดีนะรักของก็ไม่แพงมาก ถ้าไปซื้อที่โรงงานเนาะมันจะยิ่งแบบถูกอยู่ที่อิตาลีนะครับ ก็รีวิวกระเป๋า bucket ใบนี้เลยดีกว่า ก็ดูใหญ่ดีอะแต่เอ็ดว่า เลือกสีผิดไหมอะมันดูแบบมันดูไม่ใช่เอ็ดเลยอะเลยแบบทำไมดูในรูปมันสวยจังวะก็นั่นแหละอะมารีวิวกระเป๋าละกัน แต่ว่าข้างในมันเก๋มากเลยอะมันเป็นสีส้มอะเห็นไหมที่เขาบอกว่า ugly chic ข้างหน้าก็เป็นสัญลักษณ์ปาด้าทำไมเอ่ยปาด้าซิปเซิร์ฟดีนะ เอสใช้มานานเอสรู้ใช้ของแลมโป้นะครับแลมโป้เป็นซิปยี่ห้อที่มีคุณภาพดีมาก กลิ่นก็กลิ่นไนลอนนะครับ แล้วข้างในเป็นสีส้มเนาะน่ารัก แล้วใครซื้อกระเป๋าปาด้าเขาก็จะมีการ์ดนะครับ มี leather care มี hard card อันนี้เรารู้แล้วแหละเพราะเรามีของปาด้าเยอะเนาะเนี่ยเขาก็จะเขียน number เป็น hard card เหมือนการโรงแรมอะครับ แล้วก็มีการ์ดอ่อน แล้วก็มี leather care หลักๆ มีอะไรให้อีก เนี่ยครับ เป็น guide leather guide care รูดเปิดรูดเปิดนะครับ แล้วข้างหน้าก็จะเป็นอย่างนี้อาจจะแบบแขวนพวงกุญแจหรือว่าไม่ก็เอาไว้ปิดหรือเปล่า เออ นี่ไงครับ ใช้รูดงานรูดเอานะครับ คุณภาพดีนะ อันนี้เป็นหนังวัวนะครับ ตรงนี้ และตรงนี้ก็มีสตัมลายพาดาด้วยติดสติกเกอร์ไว้เห็นไหมเพิ่งซื้อมายังไม่ได้แกะ อันนี้มันทำอะไรได้บ้างอ๋อ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็มี handle ก็คือใช้ถืออย่างนี้ได้ เราก็ข้างในเราเปิดให้ดูข้างในเขามี strap ด้วยนะครับ เราจะใส่ให้ดูด้วย ข้างในก็นี่มีเป็นสีส้มเก๋ไก๋เลย แต่ว่าถ้าถือก็ไม่มีใครเห็นหรอก เขียน Prada Made in Italy นะครับ แต่ว่าใครจะซื้อกระเป๋า Prada ดูดีๆนะ เพราะว่า Made in China เยอะเหมือนกัน ไม่มีช่องใส่อะไรเลยครับ เป็นช่องกว้างมาก แต่เอ็ดว่ามันใส่ของได้เยอะมากเอาจริง เพราะว่าทรงมันค่อนข้างจะ boxy เนาะใส่ อันนี้คือสาย strap นะครับ เป็นสายผ้าธรรมดาเลย แล้วก็ไม่มีสลักตาปราด้าแต่อย่างใดนะครับ ฮาร์ดแวร์ก็ไม่ได้ pay attention detail เหมือนแบรนด์อื่นเนาะก็เป็นเงินเรียบๆนะครับ ตรงนี้มี เอ๊ะรู้สึกว่า Prada รุ่นเก่าฮาร์ดแวร์ดีกว่านี้อันนี้ก็ผ้าก็ไม่แบบ ผ้า Bigarade อันนี้มันก็โอเคเป็น signature ของเขา ประมาณอย่างนี้ครับ เพื่อนเห็นไหมเอ่ย หรือไม่ก็ถือเองก็ได้เป็นแบบ แต่เอ็ดว่ามันดูไม่แพงยังไงไม่รู้ว่าถึงขนาดลบ 40% มันยังไม่สมราคา <laughs> ทำไมช่วงนี้พลาดบ่อยจังเอ็ดดี้ ไม่เป็นไร นี่ ประมาณนี้ ปรับสายยาวได้นะครับเราจะเปรียบเทียบให้ดูระหว่าง รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ จริงๆมันก็มีความเท่ของมันเนาะ แต่ว่าถ้าให้เอ็ดใช้เอ็ดคงถือประมาณนี้แหละถือแบบ หรือไม่ก็ อย่างนี้เลยอะไรนะ อ๋อไปกินกาแฟกันเหรอได้สิอะไรเงี้ยแบบประมาณเนี้ย ก็เรียบๆสไตล์ปราด้าแล้วก็มีปั๊มนะครับเป็นสี เงินอยู่ตรงนี้แค่นั้นเองแต่ว่าเอ็ดว่าไอ้สายของเก่าสวยกว่าแต่ผ้าบากาดีนเนี้ยเรารู้คุณภาพเขาอยู่แล้วว่ามันดีขนาดไหนเนาะก็ เนี่ยครับแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูกับเปรียบเทียบกับสายเก่านะอันนี้ใช้มาเป็น10 ปีแล้วผ้าเก่าดีมากแล้วก็ไอเนี่ยครับผ้าของปราด้าดีมากเห็นไหมครับมันจะมีสลักคำว่าปราด้าแล้วก็หนังก็เป็นหนัง Saffiano ซึ่งมีความทนทานมากใบนี้ใช้แบบใช้หนักจริงๆแล้วก็เห็นสภาพความเก่าไอเนี่ยนะครับใช้หนักมากไม่เป็นเขาเรียกว่าไงไม่เป็นขุยเหมือนใบจีวองชีใบจีวองชีอีกเพิ่งซื้อมาไม่กี่ปีเองเป็นขุยหมดละดั้งจากซิปเซิร์ฟก็ยังดีอยู่นะครับอันนี้ก็ของแลมโป้ อันนี้เป็นกระเป๋า work bag ข้างในก็เห็นไหมครับจะเป็น คลาสสิกของ มีลายปั๊มลายปาด้าปกติเนาะมันไม่ scream out มันเป็นกระเป๋าผู้ชายใบเดียวที่เอ็ดมีเลยมั้งก็แบบใช้ประมาณนี้ครับก็แบบไปทำงานเนาะหรือไม่ก็เวลาแบบอยากได้กระเป๋าเรียบๆถือไปสัมภาษณ์งานก็ถืออย่างเงี้ยคือมันก็ เรียบเงียบดีแต่ว่ามันก็ดูไม่ได้ถูกมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มัน wear and tear มันอย่างที่บอกนะครับเราใช้งานมาหนักจริงๆก็ ต้องให้นะครับแอบผิดหวังนิดนึงรู้สึกว่าในรูปมันสวยกว่าตัวจริง เพื่อนๆว่ายังไงสีมันไม่ใช่ว่าวะควรจะซื้อแบบสี ยังไงหวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้ความบันเทิงไม่มากก็น้อยนะครับกับแบรนด์ มูเซียปาด้านะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Eddy Voyage 365 ด้วยนะครับ บาย